สวัสดีครับวันนี้พบกับผมซาร่าก้าอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครเซเบอร์นะครับแต่ก็จะมาเล่นในตำแหน่งของ jungle นั่นเองนะครับผมไม่ได้เอามาเล่นในตำแหน่งของ roam นะแล้วก็อีกเช่นเคยนะครับผมจะมาบอกตัวละครที่แก้ทางเซเบอร์นะครับแล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกันเซเบอร์นั่นเองนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทางเซเบอร์ได้มากกว่านี้นะครับแต่ผมก็เอามาพูดไม่หมดนั่นเองนะครับผมตัวละครแก้ทางเซเบอร์นะครับผมอันนี้คือต้องเข้าใจกันก่อนนะครับว่าถ้าเซเบอร์ combo ครบชุดและศัตรูไม่ตายเนี่ยเราโดนสวนได้ง่ายมากเลยนะครับก็ตัวละครที่แก้ทางเซเบอร์ได้นะครับก็จะเป็นตัวละครที่โดน combo ครบชุดแล้วไม่ตายนั่นเองนะครับผมหรือว่ารอดมาได้นะตัวละครตัวแรกนะครับผมก็จะเป็นอากัสนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเซเบอร์กด ultimate ยกอากัสเงี้ย combo ครบชุดและอากัสสามารถกด ulti สวนได้เลยนะซึ่งอากัสก็จะไม่ตายนะครับตัวต่อมานะครับผมก็นั่นก็คือนาน่านะเพราะว่านาน่าก็มี passive นะครับที่สามารถเอาตัวรอดได้นะเซเบอร์ยกครบชุดไปเงี้ยเราก็เสียแค่ passive นะครับผมแต่ก็ถามว่าเสียเปรียบไหมก็ทำให้ fight หน้าๆของเราก็ต้องระวังตัวมากขึ้นนะครับเพราะเราไม่มี passive ที่จะใช้แล้วนะก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทางเซเบอร์ได้นั่นเองนะครับไอเทมป้องกันเซเบอร์นะครับแล้วก็ไอเทมที่แก้ทางเซเบอร์นะครับผมชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นเกราะโบราณนะชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นดาบสะเก็ดดาวมฤตยูนะครับผมส่วนไอเทมต่อมานะครับก็จะเป็นวายุพิภพนะก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวละครที่แก้ทางเซเบอร์นะครับแล้วก็ไอเทมที่ป้องกันเซเบอร์และแก้ทางเซเบอร์นั่นเองนะครับผมไปดูใน gameplay กันเลย และอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆ อย่าง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Mobile Legends ราคาถูก คุ้มๆ เติมปุ๊บเข้าปั๊บ เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกคุ้มๆ บริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น โอเคครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ใน in-game แล้วนะ ตอนนี้เราเจอเป็นเวท2นะครับ เป็นซาเวียกับนาน่านะ ที่เขาไม่มี MM นะเนี่ย แต่เขามีอันดัตนะครับ ไม่รู้จะเอาอันดัตมาทำหน้าที่เป็น MM หรือเปล่านะครับ damage นะ อย่างที่รู้นะครับ damage อันดัตนี่คือแรงอยู่แล้วนะ ถ้า late game ได้นะครับผม พยายามอย่าให้พี่แก late game นะ พี่แกมีเวลาเก็บ stack นี่คือโอ้โห ต่อยทีหน้าพังนะครับผม และตอนนี้ชูโรม เปิดลั่วอีไปก่อนครับ แต่น่าจะไม่มีปัญหานะ อันดัตเลนกลาง คู่กับนาน่านี่เขาแบบทับเลนกันหรือเปล่า ชูมาป่วน buff เหรอเพื่อน มาส่อง buff แต่ไม่มีใครตามมาก็ อ้าวเรียบร้อยครับ แล้วมาจริงไง ไปบอกไม่มีใครตามมาไง โนแลนเข้าเลยครับ อ้าวเรียบร้อย อ้าวได้อย่างเงี้ย <laughs> ได้ buff นะครับ น่าจะได้ชูด้วยนะ ไปครับสวย
ありがとう。
แต่บอกเซเบอร์เรานี่ไม่ธรรมดานะครับผม ได้เปล่าซาเวียข้างบน และโลจัดครับผม น่าจะกลับบ้านไปแล้วนะสำหรับซาเวียนะครับ กลางสองครับโลอีโดนอันดัตเปิดไปครับ โอ้โหแล้วไม่ตาย โดนสวนแทนฮะอันดัตอ้าวแล้วซาเวียยังไม่กลับ อย่างนี้เรามีสิทธิ์ได้ครับผม ไปครับ4แล้วครับ เข้าไปเลยครับผม สวย ถอยกันนะเพราะว่าเต่าเกิดนะครับ ดัดเคลียร์ wave ครับ เราเปิดเต่าไว้นะ โนแลนหายนะครับ มีสิทธิ์ที่เขาจะแบบมาล้าเรานะ แต่ไม่รู้อยู่ป่าไหนนั่นเองนะครับ โอ้โหเรียบร้อยครับโนแลนล้าไปก่อน เสียจัดครับจังหวะนี้ โนแลนหายไง ก็ว่าอยู่นะครับ แต่เราไม่ไปเช็คเองไงก็เรียบร้อยครับเละเลยโดนล้าเต่านะครับ ดัดโดดลัวอี้นะครับถ้าโดดเรานี่เราตายแทนแน่นอนครับ ไม่รอดครับผม ขบวนได้ป่ะเพื่อน ตามชูไป จอห์นสัน อีกนิดเดียว สวยครับได้ชู รีโทเกิดครับผม แต่โนแลนมาจังหวะนี้โดนเรายกแน่นอนครับ ไม่น่ารอดนะ เดินมาแบบไม่ได้ดูอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับไปอีกตัว แล้วชูระวังโดนอีกนะเราแรงนะครับบอกไว้ก่อน จะตายเรียบร้อยเละฮะอ้าวแล้วมอสโคเราไปโดนอันดัสครับ ต้องระวังอันดัสครับผม โอเคครับแล้วจ่ายฟิก ทันไหมโอ้โหไม่ทัน ถ้าทันนี่น่าจะได้ปั่นป่วนศัตรูนะครับให้เขากลับช้านะ อ้าวแล้วโนแลนจังหวะนี้ครับขออันติเลย โอ้โหแต่เขามีทูมาซ้อนนะครับผม แล้วโดนซาเวียอีกตัวครับไม่รอดครับเรา แล้วเมื่อกี้เราเล่นเยอะไปไงเข้าไปล้วงโนแลเลยนะครับแต่ damage มันไม่พอไงก็เรียบร้อยครับโดนเขาสวน อันนี้ระวังป่านะ สวยครับชนโดนโนแลน ไม่น่ารอดครับโนแลน เปิดเต่าสบายเลยครับอย่างนี้ เอา แล้วอันดัดไปได้ลุยอีครับเดินไปอย่างนั้น บอสโขบดันได้ป่ะเพื่อนแต่น่าจะมีศัตรูขึ้นไปแล้วนะครับ ไม่น่าปล่อยป้อมทิ้งไว้นะ ปล่อยฟาร์ม stack นะครับอันดัด ได้ป่ะโอเคครับโนแลนได้ไปนะ โอ้โหแล้วจะยก ulti ซะหน่อยครับ แต่โดนซาเวียล็อกขามาก่อนหนึ่ง step แต่รู้อีจะไปจริงกับเพื่อนโอ้โหแล้วไปจริงไง มีสิทธิ์ตายสูงมากนะครับโลอีไปอย่างนั้นแล้วชูโอ้โห warp อย่างนี้ชูเห็นแน่นอนครับ เรียบร้อยครับไม่น่ารอด แล้วจังหวะนี้ชูเล่นเยอะครับไปครับ ulti ได้ชูครับหนึ่งตัว โนแลน low ครับผม ไม่น่าเข้านะโนแลนเลือด low จัด แต่ซาเวียนจะล็อกขาแล้วก่อนหนึ่ง step ไปครับ บอกจอห์นสันครับเอาซาเวียเลยนะ และชนครับผม สบายครับ skill 2เราตามถึงนะ ต้องบอกว่าปรับมานี่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ สวยครับมอสโคบและ damage เราแรงเวอร์จัด อาดาเข้ามานี่คือเรียบร้อยเลยนะครับผม นี่ขนาดไม่ ulti นะเนี่ย แต่ต้องบอกว่าเราเกิดด้วยนะครับ เงินเราค่อนข้างเยอะนะตอนนี้10 วิเต่าเกิดครับ เดี๋ยวเอา buff ม่วงเสร็จนะน่าจะเต่าต่อนะครับ สวยครับผม โอ้โหแล้วโดนโนแลนเก็บ หมดไหม จอห์นสันไปช่วยครับ ไปวนรถมาช่วยนะสวยครับ แล้วก็เปิดเต่าชิวๆไปครับศัตรูเขาอยู่ตรงเลนกลางนะ น่าจะมาไม่ทันครับมอสโคบเรามาช่วยด้วยโอเคครับผม โอเคครับไม่มีใครอยู่ป่านะ แล้วจอห์นสันรอดหรือเปล่าเพื่อน ไปครับล็อกโนแลน สวยครับไม่น่ารอดครับโนแลน โดนขนาดนี้รอดอะยากนะครับ บับมัวเขาเกิดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ ultimate ก่อนก็ได้นะครับอีก10 วินะไม่จำเป็นต้องรีบชนนะครับ5 4อ่ะ ulti ได้แล้วครับน่าจะพอดีนะ สวยครับ ulti โอ้โหเลื่อนๆเลยนิดเดียวโอเคครับได้อยู่นะ ว้ากลับมาเพื่อน เอ้าแล้วลูกอีเดินออกว้าตัวเองเฉย เรียบร้อยเลยนะครับ มาขบได้เล่นบนนะไปเพื่อนยาว โอเคครับเคลียร์คีย์หมดแล้วมอสโคบ35 วินะครับหลอดเกิด ได้ป่ะเพื่อน ไปชนอย่างนั้นโอ้โหแล้วเรียบร้อยครับ มิซิตาไม่รอดครับเพื่อนไปอีกตัวหนึ่งเรียบร้อยเลย เละ อันนี้ถือว่าพลาดนะครับผมถอยก่อนเลยนะ และหลอดเกิดด้วยนะครับ ถ้าตายตอนนี้นี่คือเจ็บปวดสุดแล้วนะครับเพราะว่าหลอดเนี้ยน่าจะโดนนะครับ ถ้าศัตรูนี่เขาโถมหลอดก็คือได้เลยนะครับ เราก็ไปล้านไม่ได้นะครับ คือฝืนไปอะได้นะครับแต่ก็เล่นค่อนข้างยากนะ มีสิทธิ์ที่เขาจะปิดเราสูงมากนะครับ โดนซาเวียตอดมาครับเลือดเหลือครึ่งหลอดต้องกลับบ้านครับ อันนี้เสียหลอดแทบจะ 100% แล้วนะ แล้วตีอยู่ด้วยครับเรียบร้อยเลย น่าจะรอหลอดเกิดก่อนนะครับค่อยไฟกันนะไฟใหญ่ทีเดียวนะครับผม และจังหวะนี้มีใครดักป่าหรือเปล่า โลอีเราไปดักแล้วครับน่าจะไม่รอดครับชู สวยครับ
Our turret is under attack.
โรแลนแดดออกมาครับรอด เดี๋ยวเราเคลียร์หลอดก่อนนะครับผมแล้วค่อยตั้งหลักใหม่นะ ต้องบอกว่าเซเบอร์เนี่ยเราแรงอยู่แล้วนะครับแต่ก็ต้องหาจังหวะยกดีๆนะ และตอนนี้เอามาเล่นป่าด้วยนะครับไม่ได้เล่น roam นะ ก็ต้องหาจังหวะล้วงแบบระดับหนึ่งนะครับผม และอันดัดมาแล้วครับ ไปครับสวยครับ เราจะตายอีกนิดเดียวโอเคครับได้ เรารออันดัดเลยนะ damage พี่แกแรงจัด แต่ตอนนี้ stack น่าจะเยอะแล้วนะครับสำหรับอันดัดนะ ตอนนี้ถือว่าหยิบเซเบอร์มาค่อนข้างได้ใช้นะเพราะว่าทำให้ต่อเลือดอันดัดไปได้เยอะนะผมสำหรับเซเบอร์นะ มีโดนเรายกไปครับเกือบตายนะแต่ก็ damage ยังไม่พอนะครับผม ก็ต้องให้เพื่อนมาช่วย damage ในการปิดอันดัดด้วยนะ ไปครับ โอเคแล้วเพื่อนชนไม่เป็นไรครับผม ต่อไปตอนนี้ไปชนคนอื่นก็มีสิทธิ์ที่จะโดนสวนนะครับ ต้องวนรถรออยู่ดีนะ อ้าวแล้วไปดักครับโอ้โหมาเปิด ulti อย่างนี้ และเปิดอย่างสวยครับผมบอสโคบไปล่อซื้อฮะแล้วจะได้ใครครับ หลบก่อนครับผม อ้าวแล้วอันดัดมาครับผมเรียบร้อยเลยฮะโอ้โหจังหวะนี้ combo กันแบบว่าเอาอย่างกับมาทีม5 ศัตรูนี่คืออันดัสคือตกใจนะครับจังหวะนี้คือจังหวะเซอร์ไพรส์ฮะที่ผือ และ damage แต่ละคนนี่คือหนักหน่วงอยู่แล้วครับ แล้วโลอีไปโดนชูครับ ดูทรงชูน่าจะ damage นะครับ ต่อยทีนี่อย่าง low ครับ เราไล่ไม่ทันนะเราฟาร์มต่อนะครับผม และหลอดอีก20วิด้วยเพื่อนถอยก่อนไหม และไปได้ชูมาอีกตัวครับมอสโคบ โนแลนเอา buff ม่วงเราไปนะ แต่ไม่เป็นไรนะครับเซเบอร์ไม่ได้ห่วง buff ม่วงขนาดนั้นนะ อ้าวแล้วโนแลนไม่หนีอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ ต้องบอกว่าหนีไปไหนได้ไม่ไกลนะพี่แกก็เลยเลือกที่จะ dash สวนเอาเลยดีกว่านะครับ แต่เซเบอร์ลงกลางทางเลยฮะ อันดัดเปิดแบบมาครับให้เพื่อนมองเห็นนะแล้วก็ต่อจังหวะก่อนนะครับผม set item ไว้นะครับ ตายไหมเนี่ยโอเคครับรอดอยู่นะ ตาเวียนตีมาอีก นาน่าเข้ามาจังหวะนี้ครับไม่รอดนะผม เรารอล้าหลอดครับโอเคครับได้หลอด อันนั้นเปิด ulti ไปแล้วนะเราไม่ต้องกลัวนะผม แล้วรัวอีพาวะไปครับ โอ้โหเจออันนัทจริงๆด้วยฮะ ไปเลยครับผมยกแล้วเกือบตายอีกแล้วครับ ขาดอีกหนึ่งทีครับ ต้องบอกว่าไม่ได้ฟันอีกหนึ่งฉับนะ ถ้าได้ฟันน่าจะได้อยู่นะครับอันดัต แต่น่าจะจบป้อมได้นะเนี่ยศัตรูเขาตายกันค่อนข้างเยอะนะครับแถมอันดัตก็กว่าจะเกิดก็ค่อนข้างนานเลยนะ แต่มอสโคบเราไปต่อเลือดโนแลนครับกลับไปเรื่อยๆครับแต่ต้องระวังซาเวียนะซาเวียนี่คือเกมรับค่อนข้างดีนะผม ไปครับยกซาเวียก่อนแล้วได้ซาเวียมาจังหวะนี้ครับมอสโคบตีป้อมครับผม GG ครับ ต้องบอกว่าซาเวียเนี่ยถ้าเขาได้ใช้ combo นะครับคือแบบว่า def ค่อนข้างดีนะ เกมยื้อนี่ค่อนข้างตึงนะสำหรับซาเวียนะแต่ต้องบอกเซเบอร์เรานี่เป็นตัวจับตายอยู่แล้วนะครับออก damage แค่ไม่กี่ชิ้นก็แรงนะและนี่เรายิ่งเล่นป่าด้วยนะครับ item นี่คือเงินนี่คือเร็วจัดนะครับโดนสับตายรัวๆแน่นอนครับผมตอนนี้ค่า11นะครับตาย1แล้วก็ assist 5นะตอนนี้ทำ damage ไป 55,000นะครับแล้วก็ตีป้อมไป 2,100ครับแล้วก็แทงไป 32,000นะก็ต้องบอกว่า damage เราแรงอยู่แล้วนะครับเซเบอร์นะยกทีนี่คือถ้าเป็นตัวละครบางๆนี่คือยังไงก็น่าจะ combo เดียวน่าจะหลับนะครับผมถ้าแบบไม่มีวายุพิภพหรือว่า item ป้องกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.